สบายดีทุกผู้ทุกคน พบมาพ้อกันช่วงเช้าๆ สายๆ แหน่จักหน่อย เบิ่งหลวงพ่อหลวงพี่ ขนดินเฮ็ดงานกัน เฮ็ดการเฮ็ดงาน อัปเดตให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งหลวงพี่ ผู้สู้งาน สู้งานเฮ็ดงาน ถมดินหลังห้องน้ำ สิได้เทปูนเทกันเปื้อนกัน ลูกพี่ใหญ่เฮานี่ พี่ใหญ่ หน้ามุยตะตราเฮ้ย ความลับ
สืบราชการลับ
<laughs> หลวงพี่มันสวนดิน ขนดินเอาไปถมหลังห้องน้ำ ก็จะได้เทปูน ไป นี่ละ ช่วยแรงแข่งขัน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ ซอยกันสร้าง งบ โยมเพิ่นขนดินบริจาคให้หกรถมื้อนั้น บริจาคดินให้หกรถ พากันมาถม เป็นห้องน้ำหลังใหม่ สร้างใหม่ เพิ่งเสร็จ สร้างใหม่เพิ่งเสร็จ นี่พากันถมดินเอามา ดินมาถม โยมเพิ่นบริจาคดินให้หกรถมื้อนั้น พากันเฮ็ดพากันทำ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ว่างๆ เวลาว่าง เอาเวลาว่างมาเฮ็ดมาทำ ซอยกันคนละไม้คนละมือ สองแรงแข่งขัน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ ซอยกันสร้าง เพื่อพัฒนาในวัดในวานี่ละ เพื่อความสะดวกสบาย ทั้งญาติทั้งโยมทั้งพระองค์ข้าเจ้าเฮา พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเฮาก็สิได้สะดวกสบาย ญาติโยมได้แวะ ญาติโยมผู้สัญจรไปมาก็ได้แวะเข้าห้องนงห้องน้ำ เพื่อมีหลายห้องอยู่ดอก มีสองสามหลัง สองสามหลัง หลังนี่ก็ห้อง 10 ห้อง หลังทางด้านทิศเหนือพู้น เห็นใกล้ๆ ตอนนั้นก็ 12 ห้อง ห้องเพิ่น 12 ห้อง ตอนนี้ 10 ห้อง ด้านทิศตะวันตก อีกก็หลังหนึ่งต่อกัน ต่อกันนะ หลังนั้นก็สิแม่นหกห้อง ก็สิเพียงพอเลยดอกกับจำนวน เวลามีการมีงาน สิเพียงพอ ไปสร้างไป ส่ำมี ส่ำกำลังได้กำลังมีเนาะ ได้งบจากหลวงพ่อหลวงพี่ทุกรูปทุกองค์นั่นละ งบซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างห้องน้ำหลังนี่ ทั้งญาติโยมแน่ ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย ได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างซอยทำ คนละ 5 คนละ 10 ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำกันไป จนสำเร็จ จนสำเร็จ ยังสิเทพื้น งบเทพื้นบัดนี้ เทนี่ละ เอางบทางใดบัดนี้ รอเบิ่ง ก็สิหมดหลายบาทอยู่ หมดหลายบาทอยู่คือกันล่ะนี่ เทพื้น สิหมดปูนไป 10 20 ถุงพุ้นละ 20 ถุงสิพอให้บ่นี่ บ่พอดอก พุ้นละ สิเลาะหา 30 พุ้นละ จั่งสิพอ ยังหลวงพี่ ซักสบงจีวรบ่
ครับ
อ๋อ ซักสบงจีวรกัน ช่วงหนาวบ่ต้องซักดอกมันนี่ เอาตะไคร้จับ ขี้ไคลจับให้มันหนาๆ จั่งอุ่น <laughs> เอาหลวงพี่ สบงจีวรหนาๆ จั่งอุ่น จั่งซักหลายมันบาง ห่มแล้วมันหนาว ต้องให้ตะไคร้จับ นี่บรรยากาศด้านนอก ยังพาเลาะพาเบิ่ง หลวงพ่อหลวงปู่เฮ็ดงานกัน ซอยแรงกัน ซอยแรงกันเฮ็ดกันทำกันสร้าง ถ่านน้อย เอาปีกไม้ ไม้ท่อนไม้เศษ คือพากันมาเผาถ่านกัน โอ้ เปลี่ยนโชเฟอร์แล้วบ่นี่ เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ <laughs> โชเฟอร์ใหม่ โชเฟอร์เก่า เปลี่ยนโชเฟอร์ เปลี่ยนกัน ผลัดกัน ผู้ใดเมื่อยก็พัก มาซอยกันก็บ่เฮ็ด ซอยกันเฮ็ดก็บ่แล้ว ต้องซอยกัน อยู่นำกัน ร่วมกัน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ คนละนิดคนละหน่อยก็ยังดี นะ
ยับแล้วเนี่ยว่าแมคโคร
น่าจะรถตักแต่หน้าให้
เราโอ้โห
ไปตามกำลัง เมื่อยก็พัก มีแฮงก็เฮ็ดต่อ ยามเช้าๆ แดดบ่ฮ้อนจั่งซี้ ไคแน่อยู่ดอกแดด หน้าหนาว เย็นดี ได้หลวงพี่ใหญ่เมื่อยแล้วบ่หลวงพี่ใหญ่ โอ้ หลวงพี่ใหญ่เฮานี่เมื่อยแล้วนะ เบิ่งพอหอมปากหอมคอ แค่นี้แหละ การเฮ็ดงานของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเฮา จะได้พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป มันบ่ผิดนะ บ่ผิดต่อวินัย จะได้ซอยกันเฮ็ดได้ก็เฮ็ด นี่ละ ซอยกันร่วมแรง ร่วมแรงซอยเฮ็ดซอยทำซอยสร้างกัน คนละนิดคนละหน่อย ออกแรงซอยกัน อยู่ร่วมกันก็ต้องซอยกันคือว่านั่นล่ะ ซอยเฮ็ดซอยทำซอยสร้าง เพื่อส่วนรวม ส่วนรวม เวลาญาติโยมทางอื่นทางไกล เพิ่นก็ได้มาแวะเข้าห้องนงห้องน้ำ หรือว่ามีงานมีการ มีบุญในวัดในวา ห้องน้ำก็ แต่ก่อนมันใช้บ่เพียงพอ ใช้บ่ทัน เลยสร้างกันขึ้นมาใหม่อีก หลวงพี่หลวงพ่อเพิ่นพากันสร้าง ก็บ่ได้ใช้งบทางใดดอก งบของหลวงพ่อหลวงพี่นี่ละ กับลูกเต้าเหล่าหลาน ญาติโยมผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เพิ่นซอยแหน่ คนละ 100 200 คนละ 1,000 2,000 ก็เลยสำเร็จ ก็เฮ็ดก็หลายเดือนเติบ 5-6 เดือน เกือบถึงปีจั่งแล้วหลังนี่ เกือบถึงปีจั่งได้แล้ว จั่งได้เสร็จสมบูรณ์ ห้องน้ำหลังนี่ 10 ห้อง เพราะว่าบ่มีงบ บ่มีงบ ได้งบมาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยก็พากันเฮ็ดกันทำกันสร้าง ไปเทื่อละนิดเทื่อละนิด ค่อยก่อค่อยทำค่อยเฮ็ดกันไป จนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ห้องน้ำ 10 ห้อง ก็สวยงามอลังการอยู่ดอกนะ หลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นออกแบบ ช่างเพิ่นออกแบบ ช่างก็ช่างหลวงพี่เฮานี่ละ ผู้เพิ่นประสบการณ์ ประสบการณ์ตั้งยังเป็นโยมอยู่ เพิ่นมาบวชอยู่ในวัดในวา แล้วเพิ่นมาออกแบบมาเฮ็ด ออกแบบเฮ็ดห้องน้ำหลังนี่ ความประสบการณ์ของเพิ่นเคยผ่านมา เคยเฮ็ดก่อสร้างมา เพราะฉะนั้นก็ได้ออกแบบเฮ็ด จากงบน้อยๆ ค่อยผสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ็ดเทื่อละ 1,000 2,000 ได้มา 1,000 เฮ็ด 1,000 2,000 เฮ็ด 2,000 ซอยกันเฮ็ดกันทำจนแล้วจนเสร็จ จนสำเร็จ ได้หลังนี้ละ แค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อน ก็สำบายดีอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ที่รับเบิ่งรับชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับเบิ่งรับชม ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพร่างกายแหน่เด้อ หน้าหนาว อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ ขออยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคน ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สำบายดีทุกผู้ทุกคน